ที่ประมูลคันนี้ได้นะคะคุณลูกค้ารับ gift voucher จากเซ็นทรัลมูลค่า 1,000 บาทไปเลยนะคะประมูลคันนี้ได้รับ gift voucher นะคะจากเซ็นทรัลมูลค่า 1,000 บาทค่ะ มาชมลำดับที่ 1 กับ bmw 200i คันนี้ Gran Coupe ค่ะเป็นตัว M Sport ปี 22 เครื่อง 2,000 ออโต้พัน KA ก็มีให้ราคา 900,000 บาท
เปิดราคาได้
900,000 บาทราคาไปได้อยู่แล้วค่ะ
KA มีค่ะลูกค้า
ออนไลน์จากกดเลยออนไลน์ขอบคุณค่ะเป็นผู้เปิดราคามาแล้ว902,000เป็นราคาสู้ต่อกันเลยค่ะมีมาเชลการสู้ต่อยกค่ะ902,000ราคาตอนนี้902,000 902,000นับหนึ่ง
ออนไลน์
4,000ที่ออนไลน์940,600เป็นราคาสู้ต่อกันเลยค่ะ906,800ราคาตอนนี้ค่ะ98,000ราคาไปได้ค่ะรีบซื้อเลยค่ะ910,000บาท912,000รับเป็นราคา912ที่ออนไลน์สู้ต่อยกค่ะ912,000
ออนไลน์
912,000 10รับเป็นราคา6,000ที่ออนไลน์916,000สู้ต่อบินราคาเลยค่ะ916ค่ะ916,000
ออนไลน์
916,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
916,000นับสอง
นับสอง
916,000บาท918รับเป็นราคา 918 20ที่ลานประมูลนะ922,000รับเป็นราคา922ที่ออนไลน์สู้ต่อยกใหม่เลยค่ะ922ราคาตอนนี้922,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ นับหนึ่ง
922,000 นับสอง4,000ที่ออนไลน์924,600รับเป็นราคา926,000ราคาไปได้ค่ะ92830ราคาตอนนี้ค่ะ932ที่ออนไลน์ค่ะ922,010รับเป็นราคา934 6,000 938รับเป็นราคา938ที่ลานประมูลสู้ต่อก็เป็นราคาเลยค่ะ
ออนไลน์ ออนไลน์ เปลี่ยน ออนไลน์ค่ะ
940,000บาทรับเป็นราคาสู้ต่อยกค่ะ942,000ออนไลน์ค่ะ942 4,000 6,000รับเป็นราคา98ให้ลานประมูลค่ะ948,000
เปลี่ยน
948,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
948,000นับสอง
นับสอง ออนไลน์ค่ะ
5052ที่ออนไลน์ค่ะ952,010รับเป็นราคา954ที่ออนไลน์956,000ที่ลานประมูลค่ะ958,000ที่ออนไลน์ราคาเปลี่ยนราคาสู้ต่อยกได้อีกสักไม้ไหมคะ6062ราคาตอนนี้ค่ะ912,000ออนไลน์ 912,000 4,600รับเป็นราคา916,000ที่ลานประมูล916,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง
918,000รับเป็นราคา9870ที่ออนไลน์ค่ะ970,000บาทสู้ต่อยกค่ะ972 ราคาตอนนี้ 974,600รับเป็นราคา976ที่ลานประมูล978รับเป็นราคา978อีกสักไม้ไหมคะ980,000บาท982ราคาตอนนี้ค่ะ982ที่ออนไลน์982,000นับหนึ่ง
ออนไลน์ เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์
984,000รับเป็นราคา
เปลี่ยน
6,000 8,000ที่ลานประมูลค่ะ988,000ก็สุรับเป็นราคา992,000ออนไลน์ค่ะ992ค่ะ992,010รับเป็นราคา6,000
ออนไลน์ เปลี่ยน
8,000ที่ลานประมูลอีกสักไม้ไหมคะ1ล้านไปเลยไหม1ล้านบาทขอบคุณค่ะ1,010,000บาทรับเป็นราคาซื้อต่อก็บินราคาเลยค่ะ1,010,000 1,010,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน
20,000 30,000ที่ลานประมูลค่ะ1,030,000รับเป็นราคา
ออนไลน์
1,040,000ราคาตอนนี้ซื้อต่อก็บินราคาซื้อต่อยกได้
เปลี่ยนค่ะ
1,040,000 50,000ที่ลานประมูลค่ะ1,050,000บาท1,050,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งออนไลน์
60,000 70,000ราคาตอนนี้ค่ะ1,078,000รับเปลี่ยนแล้วค่ะ1,089,000ราคาซื้อต่อก็บินราคาเลยค่ะราคาไปได้ค่ะ1,090,000ตอนนี้ค่ะ1,100,000บาทรับเปลี่ยนแล้วค่ะ1,100,000บาท1,110,000ซื้อต่อก็บินราคาเลยค่ะ1,110,000 1,110,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
1,110,000นับสอง
นับสอง
1,110,000บาทที่ป้ายหมายเลข30093ซื้อต่อก็บินราคาได้1,110,000บาทที่ออนไลน์นับ 20,000รับเปลี่ยนแล้วค่ะ1,120,000ซื้อต่อกันเลยค่ะราคาไปได้ค่ะ1,120,000 1,120,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
1,120,000นับสอง
ออนไลน์
1,130,000รับเปลี่ยนแล้วค่ะ1,130,000 1,130,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
1,130,000นับสอง
นับสอง
1,130,000บาทที่ป้ายหมายเลข30093ซื้อต่อก็บินราคาเลยค่ะ1,130,000บาทที่ออนไลน์นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ราคา 1,130,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข 30093 30093 เป็นผู้ชนะการประมูลซื้อในราคา 1,130,000 บาท ขอบพระคุณออนไลน์ค่ะ
ค่ะ รับ gift voucher มูลค่า 1,000 บาทไปด้วยนะคะ